ขึ้นมาแล้วครับจานละเม็ดด้วยนะครับ เหยื่อปลอมด้วยหน้า เหยื่อลอยด้วยเหรอ อะไรวะโอ้ตกตั้งนาน วันนี้มาซ้ำที่บ่อบัดดี้ครับมาฝึกวิชาเหยื่อปลอมนะครับ โอ้ย แม่งกัดเต็มปากเลย
เนี่ยเต็มปากเลย
เฮ้ยดีว่ะ นะผมมันอยู่ที่สีแน่เลยเนี่ยเองนะ เดี๋ยวขาดโหนี่ตัวก็ประมาณ2 โลกว่าเนี่ย
ไม่ขาดแล้วพี่แน่นขนาดนี้ เนี่ยทะลุเลยเนี่ย
โอ้โห เจ๋งว่ะ เฮ้ย มันกระโดดกัดเลยเหรอ
มันกัดใต้น้ำ
กัดใต้น้ำ โอ้เดี๋ยวนะโอ้ต้องเอามั่งแล้ว โหเหยื่อปลอมมาแล้วครับ โอเค
ครับโดนแล้วครับ นี่ครับผม โดนแล้วครับ
เฮ้ยให้ทายดูขอนะ พี่ไม่ให้ดูขอ
พี่ให้ก่อนแล้วกันตรงเนี้ย
ขอแต่ตั้งอยู่ตลอดเลย
ไม่เป็นไรบิด
นี่ครับน้องกั้นกับน้องตุ่นมาใหม่นะครับ
ยี่สก
บึก
บึกเล็ก
ยัดแม่
เฮ้ยอย่าพูดจนแม่ เต็มปากเต็มคำนี่ครับผมในปากเต็มคำ
นี่ครับ
KP
เต็มครับ
KP
สุดยอด
สีเขียวครับเขียวเข้ม เฮ้ยขอชิมหน่อยเดี๋ยวกินมา
เฮ้ยพี่ขอกิน
ไม่ได้แล้ว
ไปเอาครีมที่โต๊ะมา
โชว์
แล้วยังไม่ดูเบ็ดนี่ไง
นี่
สวายไม่ใช่บึกสวายไม่หนวด
นี่ครับผม
นี่ครับน้องคนนี้นะครับนี่น้องคนนี้นะครับ
แล้วใครได้
นี่ครับ
แจง
แจงครับนี่ครับได้ปลาบึกแล้วนะครับ นี่ครับ
ไปครู
เทคูครับผม
วิ่งไหมพี่
ไปครูเปล่า
ไม่ต้องวินได้ เฮ้ยหวาย
เลยพี่ลบ
นี่
สุดยอดใหญ่อะ
นี่นะครับ
ขอทิ่มเลย กำลังจะของเหยื่อ
ครับพี่ได้เสื้อตัวหนึ่งพี่ เฮ้ย โอ้ผมยังไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยน้ำงับมือ ปลาสวายพี่
นี่ครับปลาสวายครับ
เนี่ยผมไซส์ที่ได้ครับ ไซส์ยาวครับผม
ตีจุ๊บ
จุ๊บครับ
นี่ครับตีจกนะครับ
นี่ครับ
ต่อไปตาใคร
ถ่ายหลักฐานเลยได้เสื้อแล้วได้เสื้อแล้ว
นี่นะครับน้องโดมนะครับได้ นี่ครับจะได้เสื้อแล้วนะครับ นี่ครับ
ปิดอีก
ปลาเขาเล็กเฮ้ยบอกให้ไปดิ อุ้ยหลุด
ย้ำ
นี่ครับ ใจเย็นนะครับ
เนี่ย วิ่งลอยเลย
มีรอยเลย อุ้ยอุ้ยปะทะอุ้ยใหญ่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 อยู่แล้ว วิ่ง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 โอ้ย
ลอยครับ
ติดครับติดติด จับจับขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเออ
เอ๊ะนี่เต็มปากทะลุปาก นี่ทะลุปาก
นี่นะครับทะลุนะครับ เป็นไงครับคุณโดม ได้อยู่ไหมครับ
แรงเยอะเลยบ่อนี้
วันนี้ไม่ใช่เล่นๆครับ
กิน เต็มปากนะครับเต็มปาก่
นี
นี่ครับได้ทำการปล่อยครับ
โอ้ว่าใส่ ปลาบึกนะครับ
อ๋อนี่เขาลงไปเองนะครับ
เอ้ยบึกอะไรวะ
ขอบคุณครับ
ลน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 
นี่ครับ โน่เฮ้ยตีอ่ะปอมนะครับโดนนะครับ นี่ครับ
มันต้องตีอย่างนี้เป๊ะโอ้
นี่
เป๊ะเป๊ะ
เฮ้ยเป็กถื
เป๊ะหานี่ไหมหน่อยดิ
อคนโทรมา
ตัวเบ่งอะ
วางสายแล้ว
เปล่านะเดี๋ยวหาเดี๋ยวนาไปหาตัวเบ่ง
ไปไหนเลข
หาสวิงไหมหน่อยดิ
สวิงนู่นเลยอ่ะ
ปลาอะไรเป๊ะเอ้ยปลาอะไรอาร์ต
นี่มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวครูเหรอวะ
ใช่ป่าวะ อยากได้เทพาวอ่ะ
นี่ครับผม
ครูอะค่ะ
นี่
นี่
มาแล้ว เพครู
วิ่งไหม
เป๊ะผู้อาร์ต
ใช่แล้ว
อยากได้นี่นะเทพาน่ะ
อุ้ยค่ะ
อุ้ย
ขาด
ขาดครับผม
ไม่ได้ช้อนเลย
นี่ครับกินอีกแล้วกินอีกแล้ว นี่น้องเล็กคนเยอะครับน้องเล็กคนเยอะ
บอกแล้วว่าวิ่งแล้วก็ไม่มา
โอ้ย ใหญ่แน่นอนครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคันตกน้ำไม่คุ้ม ได้ปลาใหญ่แล้วโห
ครับ ขาดนะโอ เป็นเทคูแต่ขาดนะโอ ขาด นี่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  ได้ใหญ่นู่นอยู่นู่นเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้สอนให้เด็กอ่านมาดิสอนให้เด็กอ่านมา
เดี๋ยว
เราผู้ใหญ่อ่านมาให้เด็กก่อน
เฮ้ยไปเข้าป่าเข้าป่า
เฮ้ยอย่าเราอัดได้ไงเราอัดมาได้
ไม่ มันลากไม่อยู่ไอ้เนี่ย
ไอ้กั้นมันจะตกน้ำพี่
มาได้แล้วมา
อ้าวให้เด็กเยอะครับ
เฮ้ยออกมาออกมา
นี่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 อุ้ยอุ้ยเด็กสไลด์เด็กสไลด์ โอ้โหโห
ใหญ่
ใหญ่แน่นอนอ่ะเฮ้ยสวิงสวิง
ขอด้วยขอด้วยได้ปะ ขอด้วยได้ปะ เฮ้ย
นี่ครับ
น้องชาย
นี่นี่
หนักนะ หนักนะ
นี่นี่เอาแล้วเอาแล้ว นี่น้องเป็กมาครับน้องเป็กมาเจิมครับ
ให้กันด้วยนะ
หนักกว่าเนี่ย
บอกแล้วว่ามันวิ่งแล้วมันก็ไม่เชื่อ
หลุดไอ้เหี้ย
อ้าวเรียบร้อยหลุด
ขาดหรือเปล่าขาด
ขาด
ใหญ่ด้วย
หลุดพี่หลุด
ขาด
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 ขาดหลุด
ขาด
ขาดไง
เหี้ยประวัติซ้ำรอยอีกแล้ว
เรียบร้อยครับ ขาดนะครับ
แม่งเมื่อกี้มันออกไปแล้วโอ้โหมันกดอยู่ดีมันก็กดปิดเองเนาะเอก อุ้ยตัวเบลอเลย
ไปนะเอกต้องให้ผมตีเองแล้วนะ
เตกูนะครับเตกูโลละ200 บาท หนุกก็ตกบึกไหมนะเอก หนุกวะไม่หนุกเลย กลับตกบึกดีกว่านะ โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อย นี่ครับ ปลาเตคูนะครับ หรือปลาเจงเม็ดน้ำจืด แห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอน แห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอน ไปเลยวิ ไปแล้ว ครับ